เปิดภาพล่าสุดน้องสโนลูกสาวพ่อมอสปฏิภาณถือเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับมอสปฏิภาณปฐวีการ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านที่ยกให้เป็นดาราในดวงใจเลยก็ว่าได้ ซึ่งปัจจุบันมอสปฏิภาณได้แต่งงานกับเกมดวงพร โดยทั้งคู่ก็มีลูกสาวด้วยกัน2คนค่ะ คือน้องสโนวัย 11 ขวบ และน้องสวรรค์วัย 8 ขวบค่ะ เรียกได้ว่าทั้งคู่ก็กำลังอยู่ในวัยกำลังน่ารัก แถมยังฉายแววตามรอยคุณพ่อเข้าวงการบันเทิงอีกด้วยล่าสุดต้องบอกเลยว่าน้องสโนลูกสาวคนโตของพ่อมอสวัย 11 ขวบ ดูโตเป็นสาวขึ้นกว่าเดิมมากๆค่ะ จนจำแทบไม่ได้เลย โดยแม่เกมดวงพรก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาว พร้อมกับข้อความว่า Snow moving on to middle school โตกันเร็วมาก วันนี้ดูเป็นสาวสุดๆ เลือกชุดเอง มาค้นรองเท้าแม่ลองเดินจนได้คู่ที่ชอบ พอกลับมาจากยุโรปถึง 6 โมงเช้ากลับมาทันไดผมให้ลูกพอดี เสียดายไม่ได้ถ่ายรูปไว้